เรียกว่าแฟนคลับส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลามครับหลังจากที่เหมยหมึกเป็นซาซิมิเจ้าของร้านอาหารชื่อดังใน TikTok ไลฟ์สดเปิดใจจับได้ว่าสามีของเธอนอกใจกับพนักงานในร้านของตัวเอง กลายเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์ครับเมื่อเหมยนะครับเจ้าของร้านอาหารซีฟู้ดชื่อดังเหมยหมึกเป็นซาซิมิออกมาไลฟ์สดเปิดใจเล่าเรื่องราวชีวิตคู่หลังเธอจับได้ว่าสามีแอบมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับพนักงานหญิงภายในร้านของตัวเองโดยพนักงานหญิงรายดังกล่าวทำหน้าที่เป็นแคชเชียร์และทำงานอยู่กับร้านมานานกว่า4ปีอายุประมาณ40ซึ่งก็มีรายงานนะครับว่าพนักงานรายนี้มีครอบครัวอยู่แล้วเช่นกันหลักฐานสำคัญที่ทำให้เรื่องราวถูกเปิดโปงครับคือภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านซึ่งบันทึกพฤติกรรมใกล้ชิดผิดปกติของทั้งสองคนไว้อย่างชัดเจนจนกลายเป็นชนวนเหตุให้เหมยตัดสินใจออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวต่อสาธารณชนนอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าพนักงานหญิงคนดังกล่าวเคยมีประวัติถูกไล่ออกจากร้านเก่าที่ทำงานมาก่อนด้วยปัญหาในลักษณะใกล้เคียงกันภายหลังเรื่องราวถูกเปิดเผยคุณเหมยได้ตัดสินใจปลดพนักงานหญิงออกจากตำแหน่งทันทีขณะในส่วนของสามีคุณเหมยเลือกที่จะให้โอกาสอีกครั้งแต่ได้ประกาศชัดเจนว่าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกจะไม่ให้อภัยเด็ดขาดคุณเหมยยังย้ำในไลฟ์สดนะครับว่าร้านเหมยหมึกเป็นซาซิมิเป็นกิจการในชื่อของเธอเพียงผู้เดียวเพื่อยืนยันสถานะความเป็นเจ้าของและความชัดเจนในด้านธุรกิจหลังจากไลฟ์สดดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปกระแสในโลกออนไลน์ก็พากันส่งกำลังใจให้เหมยพร้อมแสดงความเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากสำหรับเหมยหมึกเป็นซาซิมิครับกับอีผัวตัวดีหรือไอซ์เคยเล่าใน TikTok นะครับว่าเคยเลิกกัน1ปีตอนนั้นอายุ19กลับมาคบกันตอนอายุ20ปีสุดท้ายเหมยนั่งรถไฟไปเชียงใหม่ไปง้อสามีเพื่อไปง้อเอาลูกกับสามีคืนซึ่งไอซ์เป็นคนกรุงเทพไม่ใช่คนเชียงใหม่แต่ว่าไปเรียนที่นั่นกลับมาก็เลี้ยงลูกด้วยกันทำงานด้วยกันจนสามีเรียนจบปริญญาตรีก็ไปทำงานธนาคารซึ่งก่อนที่จะเรียนจบก็ทำงานส่งกันเรียน3คนพ่อแม่ลูกตอนนั้นโคตรลำบากนอกจากนี้เหมยกับอีผัวตัวดีเคยเล่าถึงการเก็บเงินใน TikTok นะครับว่าสามีเป็นคนเก็บเงินตอนที่สร้างร้านเก็บเงินยังไงให้ได้10ล้านสามีเล่าว่าตอนนั้นไม่ได้เที่ยวไม่ได้ใช้เงินโดยเหมยบอกว่าเรามีเป้าหมายว่าจะสร้างร้านเอาเงินมาใส่ที่ร้านอย่างเดียวไม่ฟุ่มเฟือยไม่ติดการพนันไม่เล่นหวยตอนนั้นใช้รถกระบะเก่าๆบ้านก็ยังไม่ซื้อทุกวันนี้บ้านก็ยังไม่ได้ซื้อเพราะคิดว่าการซื้อบ้านมันไม่งอกเงยก็เลยมาลงทุนทำร้านก่อน
ทำหน้าดีๆดีๆดีๆ เขาบอกว่ามีคนอยากรู้เรื่องการเก็บเงิน เรื่องการเก็บเงินนี่ต้องถามมีผัวตัวดี ทำหน้าดีๆดีๆดีๆ
เนี่ยมึงเอาตัวกูเอาตัวกูไหม
<laughs> ไม่เก็บเงินเหรอ
เออ
ก็เราต้องรู้รายจ่ายรู้รายได้ของเราก่อนเขาเรียกต้องเก็บก่อนจ่าย
เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนที่สร้างร้านเก็บเงินยังไงให้ได้10 ล้านอ่ะ
เก็บเงินยังไงให้ได้10 ล้าน
อืม
ถูตอนนั้นเราไม่ได้เที่ยวเลยนะ
ไม่ได้เที่ยว
ไม่ได้ใช้ตังค์เลยดีกว่า
เหมือนเรามีเป้าหมายไว้ว่าเราอ่ะจะสร้างร้านเราก็แทบไม่ได้เที่ยวเลยแล้วก็เหมือนแบบว่าเอาตังค์มาใส่ที่ร้านอย่างเดียว
ชอบ
เที่ยวไม่ใช่เงินฟุ่มเฟือยอ่ะและไม่ติดการพนันช่วงนั้นหวยเหยก็ไม่แทงนะเออเหมือนเรามีเป้าหมายว่าเราจะต้อง
ยังไงร้านต้องมาก่อน
สร้างร้านแล้วก็รถตอนนั้นก็รถกระบะเก่าๆ
ใช่
บ้านก็ยังไม่ได้ซื้อทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อบ้านเพราะว่าคิดว่าการซื้อบ้านอ่ะมันไม่งอกเงย ทำร้านก่อนเป้าหมายก็คือทำร้านใช่ลงทุนก่อนอย่างแรกเลิกกันค่ะมันคือแจ็คพอตมากเลิกกันไปกี่ปี
เอามาลงทุนก่อน ปีเดียว
ปีหนึ่งและไม่พอนะลูกได้ประมาณขวบ 2-3 เดือนเลิกกันค่ะมันคือแจ็คพอตมากเลิกกันไปกี่ปี
ปีเดียว
ปีหนึ่งตอนนั้นตอนที่เลิกอ่ะประมาณอายุ 19ใช่
อยู่เชียงใหม่
ตอนนั้นอ่ะเราอายุ19เลิกกันกลับมาคบกันตอนอายุ20แล้วสุดท้ายใครไปง้อใครรู้ป่ะเหมยไปง้อมันอีกแล้วทุกคนไปง้อเอาผัวกับลูกคืนค่ะ
นั่งรถไฟไป
นั่งรถไฟไปง้อผู้ชายที่เชียงใหม่แต่ไอ้มันไม่ใช่คนเชียงใหม่นะอีผัวตัวดีไม่ใช่คนเชียงใหม่นะทุกคน มันเป็นคนกรุงเทพเนี่ยแหละแต่ว่ามันไปเรียนที่เชียงใหม่ไปง้อผัวกลับมาค่ะ กลับมาก็มาเลี้ยงลูกด้วยกัน มาเลี้ยงลูกด้วยกันก็มาเนี่ยอีผัวตัวดีก็ไปทำงานเรียนจบปริญญาตรีก็ไปทำงานธนาคารนะ แล้วตอนนั้นอ่ะก่อนที่เราจะทำงานธนาคารอ่ะ เรายังไม่มีวุฒิปริญญาตรี ส่งกันเรียน
อืม
สองคนเพื่อเรียนจบ
แม่งหนังชีวิตเลย
เรียนปริญญาตรีด้วยกันใช่ไหมลูกก็เรียนอนุบาล3ค่าเทอมก็ต้องเสีย
สามคน
3คนค่าเทอม3คนโคตรลำบาก